กินบุฟเฟ่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
วันนี้เราอยู่กันที่เอเชียที
วันนี้จะพาทุกคนมาล่องเรือ Royal Galaxy Cruise เรือลำใหม่ล่าสุดของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทั้งหมดเขาจะมี
เป็น เรือ
สาม ชั้นนะ เป็น open air ที่นี่จะมีอาหารบุฟเฟ่นานาชาติและซีฟู้ดนี่บนชั้น
อัน
สาม นะทุกคนบรรยากาศดีมากอาหารก็จะมีข้าวผัดปูสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศและซอสคาโบนาร่า
ราย สับ
อันนี้จะเป็นแกงไก่อินเดียปลาดอลลี่ชุบแป้งทอดขมอบชีสก็มีจะเป็นไก่ผัดเผ็ดมะม่วงหิมพานต์ผงกะหรี่ก็มีซีฟู้ดกุ้งเผาปลาหมึกหอยก็มีนะแซลมอนซาซิมิก็มีนะทุกคนของทานเล่นอื่นๆมีอีกเพียบเลยแบบว่าเลือกกินไม่ถูกเลยนะทุกโซนของหวานพวกผลไม้นี่ก็มีนะทุกคนโซนสลัดบาร์ก็มีนะซูชิก็ยังมีที่เราตักมาก็ได้แล้วนะเปิดด้วยข้าวผัดปูก่อนเลยบอกไปเขามีต้มยำกุ้งด้วยแซลมอนเขายังสดอ่ะอร่อยมากผัดผงกะหรี่ปลาหมึกกับกุ้งนะกุ้งเขาให้ตัวยังใหญ่เป็นซีฟู้ดนะบอกเลยน้ำจิ้มที่นี่ทีเด็ดตัวหอยหวานกับกุ้งนี่สดมากอะทุกคนอร่อยจริงหนึ่งเมนูที่แนะนำเลยนะผัดไทยกุ้งสดนี่ชอบเลยอ่ะให้กุ้งมาตัวใหญ่ๆเน้นๆเลยเมนูพิเศษของเขาก็คือสตูลิ้นวัวตัวลิ้นนี่เขาตุ๋นมาอย่างนุ่มอ่ะทุกคนสเต็กเนื้อแบบนี้ก็มีนะโอ้โหโคตรเด็ดสนใจกินบุฟเฟ่บนเรือ
ผัก อันนี้ ผัด โซน แอล คือ คน อ่า ลืม ปลาแซล หรือจะ สัตว์ ใคร บน
Royal Galaxy Cruise add ไปที่ Be Good Time มาจากช่องไรเดอร์พาชิมมีส่วนลดพิเศษเรือเขายังมีการแสดงรำไทยแล้วก็มีหนุมานให้ดูแบบนี้ด้วยนะทุกคนอาหารอร่อยบรรยากาศดีคุ้มมาก
บอก บน อาหาร